อาจารย์ค่ะอย่างนี้พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านก็ต้องเกิดมาเยอะมากๆเลยมันมันจะมีไหมคะประวัติที่ย้อนกลับไปจนถึงว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยตั้งแต่ชาติแรกเหมือนว่าชาติแรกที่พระพุทธเจ้าแบบตั้งใจว่าฉันอยากเป็นพระพุทธเจ้าอะไรมีมันมีอยู่ในบันทึกไหมคะอาจารย์
ครับ ไม่ได้บอกพระชาติเกิดอะไรแต่พระเจ้าสมัยหนึ่งพระองค์เล่าเรื่องราวกว่าจากเป็นพระเจ้าภิกษุฟังนะก็ขอยกในพระไตรปิฎกเหตุการณ์เกิดที่สารวัตถีพระองค์ทรงตรัสว่าภิกษุทั้งหลายเธอรู้ไหมตถาคตกว่าจากเป็นพระเจ้าพระองค์ได้พิจารณาธรรมะอย่างไร
ค่ะ
ภิกษุทั้งหลายในการนั้นเราเกิดเป็นมนุษย์เราถวายผ้าผืนเก่าเพียงผืนเดียวแล้วเราก็ตั้งใจเป็นพระเจ้าแล้วในที่สุดเราก็เป็นพระเจ้า
ตั้งใจต่อหน้าพระพุทธเจ้า
ตั้งใจไว้เลยว่าในการนั้นมีพระเจ้าอยู่นะตั้งใจว่าเราขอเป็นพระเจ้าและหลังจากนั้นก็ไม่สามารถแต่สามารถที่จะอธิบายบริบทได้ว่าเริ่มต้นด้วยการพระองค์เข้าถึงอนิยตโพธิสัตว์เริ่มต้นได้
อ๋อตรงนั้น ขอ อ่าอนิยตโพธิสัตว์
พระองค์ได้เล่าเรื่องราวให้พระอานนท์ฟังสมัยพระอานนท์เป็นอุปถากนะก็คงสนิทกันแล้วพระอานนท์ก็ถามว่าข้าแต่พระองค์เจริญพระองค์เป็นพระเจ้าได้อย่างไงอ่ะพระพุทธเจ้าตรัสว่าอานนท์ในสมัยกาลนั้นเราได้เวียนว่ายตายเกิดเราไม่มีโอกาสที่จะบรรลุแต่เราเกิดขึ้นมาเราได้พบพระเจ้าองค์อื่นๆมากมายเราตั้งจิตอธิษฐานเราตั้งพุทธบารมีมากมายแต่เราไม่สามารถพ้นได้เราสร้างปราสาทศูนย์จดฟ้าสวยสดงดงามเราให้พระพุทธเจ้าเข้าปราสาทของเราเราอุทิศส่วนกุศลโดยไม่มีส่วนเหลือให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายเราให้สาวกของพระเจ้าองค์ก่อนๆเข้ามาเสวยมัทุปายะในปราสาทของเราเราอุทิศส่วนกุศลไม่มีเหลือทั้งหลายอานนท์หลังจากนั้นในพระชาติหนึ่งที่เราตั้งจิตอธิษฐานว่าเราเพียงตั้งจิตเรายังไม่กล้าเปล่งวาจาเราคิดอย่างเดียวว่าเราจะเป็นผู้เจ้าอานนท์รู้ไหมเราใช้ความคิดอย่างเดียวเป็นเจ้าเราต้องใช้ความคิดนานถึงเจ็ดอสงไขยหนึ่งอสงไขยก็ประมาณใส่เบอร์หนึ่งใส่เลขวนศูนย์ไปร้อยสี่สิบศูนย์ด้วยกันวนเข้าไปถึงเจ็ดรอบด้วยกันคือเจ็ดอสงไขยอานนท์ในช่วงเจ็ดอสงไขยนั้นมีเจ็ดครั้งพระเจ้าที่เราเจอในช่วงอสงไขยแรกก็คือ ห้าพัน พระองค์ เก้าพัน พระองค์ หนึ่งหมื่น พระองค์ หนึ่งหมื่น พระองค์ สองหมื่น สามหมื่น และ สี่หมื่น พระองค์รวมแล้วคือ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน พระองค์พระเจ้าองค์แรกที่พระองค์จำได้มีนามว่าพรหมเทวสัมมาเจ้าอานนท์ในช่วงที่เราเปล่งวาจาพระเจ้าถึงเก้าอสงไขยในเก้าอสงไขยพระเจ้า ห้าหมื่น องค์ หกหมื่น องค์ เจ็ดหมื่น องค์ แปดหมื่น องค์ เก้าหมื่น องค์ สองหมื่น องค์ หนึ่งหมื่น องค์ ห้าพัน องค์ สองพัน องค์รวมแล้วคือ สามแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน พระองค์อานนท์พระเจ้าสมัยนั้นองค์แรกที่พระองค์จำได้มีนามว่าปุราณสักยมุนีอานนท์หลังจากนั้นล่วงการผ่านเวลามาเราเกิดเป็นสุเมธดาบสเราเจอพระเจ้าองค์ที่พยากรณ์เรา อานนท์ในสมัยนั้นมีพระเจ้าสี่พระองค์ด้วยกันเพราะมีดอกบัวสี่ดอกได้แก่พระตันหังกรเมธังกรพระสารนังกรแต่พระเจ้าสามพระองค์ได้ไม่ได้พยากรณ์เราเราจึงไม่นับเป็นพุทธวงศ์เราจึงนับพระทีปังกรเรื่อยมาเป็นพระเจ้าเราจึงเป็นพระเจ้าองค์ที่ยี่สิบแปดนับตั้งแต่ตันหังกรแต่นับพุทธวงศ์องค์ที่ยี่สิบห้าเพราะฉะนั้นทุกวันนี้เราจึงมีการสวดพระเจ้าบางสูตรก็สวดยี่สิบแปดพระองค์บางสูตรก็สวดยี่สิบห้าพระองค์
ห้าพระองค์
ถ้ายี่สิบห้าพระองค์หมายถึงพระองค์เพราะฉะนั้นคุณคือที่จะสืบสาวราวเรื่องพระชาติแรกคงหาไม่ได้แต่จากพระไตรปิฎกเล่มเจ็ดสิบสามในพุทธวงศ์สามารถบอกได้ว่าเริ่มต้นที่ใดที่ใด
อาจารย์ขาแล้วทุกวันนี้ในวงการพระพุทธศาสนาค่ะเรามีการคำนวณวันประสูติของพุทธเจ้าที่เราพูดว่าขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกซึ่งนับทางจันทรคติเนี่ยมาเป็นระบบปฏิทินสากลไหมครับว่าตรงกับวันอะไรจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์แล้ววันที่เท่าไหร่เดือนอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะอาจารย์
ได้ครับมีท่านอาจารย์ปิงแต่เป็นการขอบอกว่าเป็นการคำนวณโดยอนุมานซึ่งอนุมานที่ใกล้เคียงที่สุดวันที่พระองค์ปฏิสนธิการที่พระองค์ลงจากสวรรค์ชั้นดุสิตเนาะลงมาปฏิสนธิในครรภ์มารดาของพระนางสีมายาได้แก่วันพฤหัสขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดปีระกาครับวันที่ fertilization ในครรภ์มารดาของพระนางสิริมายาวันนั้นมีการอธิบายในพระไตรปิฎกเล่มที่เจ็ดสิบสามหลังจากที่พระองค์ลงมาพิจารณาปัญจวิโลกนะห้าอย่างพระองค์พิจารณาว่าเราจะลงมาโดยการเลือกสองวรรณะเราขอเลือกวรรณะของกษัตริย์สองเราขอเลือกอายุมนุษย์เราขอเลือกมนุษย์อายุหนึ่งร้อยปีเป็นเกณฑ์สามเราขอเลือกมารดาที่จะอุ้มครรภ์เราคือพระนางสิริมามายะที่ถือศีลบริสุทธิ์และตั้งจิตมาหนึ่งแสนกัปจากพระเจ้าพระปทุมุตตระเราขอเลือกชมพูทวีปมัชฌิมประเทศเราจึงตัดสินใจลงมาเกิดเพราะฉะนั้นการที่อุบัติขึ้นพระเจ้าคือสรุปจากจันทรคติก็คือพระหัสขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดนะครับแล้วก็ปีระกาวันนี้เป็นวันสำคัญยิ่งนอกจากนั้นยังมีสี่เหตุการณ์วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดคือวันปฏิสนธิวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดคือวันที่พระองค์ออกบวชที่กบิลพัสวันที่พระองค์ออกบวชเหตุการณ์สำคัญวันเกิดของพระราหุลวันสิบห้าค่ำเดือนแปดเป็นวันประกาศศาสนาธรรมจักรที่ป่าอีสีวันนั้นเป็นวันที่พระองค์แสดงยมกะปาฏิหาริย์ก่อนขึ้นไปจำพรรษาแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดที่พรรษาเจ็ดที่บนดาวดึงส์เพื่อไปโปรดพระนามดาวันสิบห้าค่ำเดือนแปดมีห้าเหตุการณ์
แล้วทำไมพระพุทธเจ้าถึงเลือกที่จะมามาเหมือนกับมีมามาเลือกเป็นวรรณกษัตริย์ไม่เลือกวรรณพราหมณ์อะคะอาจารย์คะ
คือเนื่องอย่างนี้ครับว่าโดยปกติแล้วในพระไตรปิฎกเก่าเนาะว่าบุคคลที่เกิดมาจะเป็นผู้ที่มีสองทางด้วยกันก็คือบุคคลสำคัญก็คือเลือกวรรณะพราหมณ์กับกษัตริย์ที่จะเป็นพระเจ้าได้
ค่ะ
พระเจ้าจึงมีโอกาสเลือกวรรณะพราหมณ์ก็ได้กษัตริย์ก็ได้จากพุทธวงศ์เนี่ยพระพุทธเจ้าที่เลือกวรรณะกษัตริย์ยี่สิบสององค์เลือกวรรณะพราหมณ์สามองค์ได้แก่พระเจ้าก่อนหน้านี้คือพระกักกุสันโธพระโกนาคมโนพระกัสสโปเป็นพราหมณ์หมดเลยสามองค์เพราะฉะนั้นบุคคลที่จะมาเป็นพระเจ้ามีสองวรรณะเท่านั้นคือพราหมณ์กษัตริย์แต่เนื่องจากของพระองค์เลือกแล้วว่าขอเลือกวรรณะของกษัตริย์นั่นเอง
เป็นพราหมณ์หมด
พระองค์เลยถือโอกาสมาปฏิสนธิในครรภ์ของราชวงศ์สักยวงศ์เป็นฐานะกษัตริย์เท่านั้น
อาจารย์ค่ะแล้วหน่วยเป็นกัปเนี่ยหนึ่งอสงไขยเนี่ยมันจะมีความยาวนานพอจะเป็นคำนวณเป็นแบบเป็นวันหรือเป็นอะไรได้ไหมคะอาจารย์
คืออย่างนี้เราก็วนกลับไปเรื่องเก่าเรื่องอจินไตยเพราะการเรื่องเก่ามันก็คือโลกจินดา
อ๋อมันแล้วมันเยอะนานมาก
คำนวณไม่ได้ แต่สามารถอนุมานได้พระองค์ยังคำนวณไม่ได้สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคอยู่เชตวันอารามของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีภิกษุได้ถามข้าแต่พระองค์เจริญกัปหนึ่งนานขนาดไหนหนอพระพุทธเจ้าตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายตถาคตคำนวณไม่ได้แต่พออนุมานได้ว่าดังนี้ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเม็ดทรายในแม่น้ำคงคาเธอนับไปจนหมดแต่วัฏฏะสงสารเธอก็ไม่จบสิ้นดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะอะไรล่ะวัฏฏะเธอไม่จบสิ้นเพราะมีอวิชชาเป็นเครื่องกังกั้นตัณหาเป็นเครื่องประกอบอุปทานเป็นเครื่องร้อยรัดจึงทำให้สัตว์ทั้งหลายจมปักอยู่ในวัฏฏะหาเบื้องต้นไม่ได้หาเบื้องปลายไม่มีสิ้นสุดดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอสมควรได้รับความเผ็ดร้อนในการสร้างป่าช้าอันยาวนานบนผืนแผ่นดินนี้เพียงพอหรือยังในการสร้างป่าช้าอันยาวนานอย่างนี้ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะอะไรเพราะสิ่งความจริงคือกฎแห่งอริยสัจจะสิ่งเธอไม่รู้เธอจึงเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารอย่างไม่จบสิ้นพัดกับหนึ่งมียาวนานจนพระองค์ก็ไม่สามารถตัดได้ว่านานขนาดไหนจึงต้องใช้เพียงแค่อนุมานเท่านั้นเองถ้าคิดไปก็มีโอกาสเป็นบ้าเท่านั้นเอง
อืม จะ อาจารย์คะแต่อสงไขยเนี่ยใหญ่กว่ากัปอีกนะ
คืออย่างนี้ถ้าเรื่องพูดโดยหน่วยแล้วกับหนึ่งเป็นหน่วยใหญ่สุดกับแบ่งออกเป็นหนึ่งตั้งแต่อายุไขปีสูงสุดเพราะเจ้าทุกพระองค์มีอายุไขปีนะต่ำมาเรื่อยๆจนสิบปีแล้วก็ขึ้นไปอสงไขยปีแต่เนื่องจากพระเจ้าไม่สามารถเลือกอสงไขยปีได้เพราะมนุษย์ไม่สามารถยืนยาวได้ขนาดนั้นด้วยเหตุนี้แหละพระเจ้าทุกๆพระองค์ส่วนใหญ่เลือกไม่เกินแสนไม่ต่ำกว่าร้อยจึงเป็นกฎเกณฑ์ในการเลือกอายุของพระเจ้า
ยังไงคะ อ๋อ คือหนูคิดว่าอสงไขยมันใหญ่กว่ากัปจริงๆไม่ใช่กัปใหญ่กว่าอสงไขยก็ทำไม
กัปนี่เป็นหน่วยใหญ่คุณเก๊กแล้วก็ฉีกมาเป็นอายุกัปเป็นอันตรกัปเป็นอสงไขยกัปมหากัปไหมมหากัปใหญ่สุด
กับกับ อ๋อ มหากัปใหญ่สุดทีนี้ก็อยากจะเรียนถามอาจารย์ค่ะว่าในพระไตรปิฎกอะค่ะมีการอธิบายไว้ไหมว่าเพราะเหตุใดพระพุทธเจ้าจึงเมื่อประสูติแล้วจึงสามารถที่จะย่างพระบาทได้เจ็ดเก้าค่ะ
ครับ ดีครับก็วันที่พระองค์ได้เสด็จลงมารับประสูติเนาะสถานที่ดังกล่าวปรากฏอยู่ที่สวนลุมพินีปัจจุบันแบ่งเขตเส้นรุ้งอังกฤษคืนพื้นที่ให้กับอินเดียเนปาลและเมื่อนั้นจึงถูกแบ่งออกมาเป็นอินเดียเนปาลปัจจุบันนี้เพราะฉะนั้นสถานที่อุบัติขึ้นของการเกิดเดินได้เจ็ดพระบาทไปอยู่เนปาล
ค่ะ
รอยพระบาทของพระโพธิสัตว์ปรากฏอยู่ทุกวันนี้
รอยพระบาทเนี่ยจะเป็นรอยเมคขึ้นหรือเปล่า
ความจริงแล้วพระองค์ไม่ได้เสด็จเจ็ดแคว้นเท่านั้นนะ
ตอนนี้ยังเป็นพระกุมารอยู่เนี่ยจะสามารถตรัสได้เลยแล้วก็ทรงพระดำเนินได้เลย
อ๋อ เอาหนูจะไปทำอะไรหนูจะให้ทานหนูจะให้ทาน